เดี๋ยว one two three
One, two, three.
สวัสดีค่ะ วันนี้มุกกี้นะคะ ก็จะพามารีวิวไอศครีมของรัสเซียนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ประมาณ55 รูเบิลนะคะ มีลูกวัวเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆมารัสเซียนะคะ หรือใครที่มาเที่ยวรัสเซียนะคะ ลองมาชิมดูนะคะ ไอศกรีมวานิลา วานิลาเคลือบช็อกโกแลตค่ะ ลองมารีวิว texture ดูรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ เห็นไหม น่ากินไหมคะ โอเค มุกชิมนะ ตัว texture ดีมากค่ะ นุ่มมาก ตัวนี้มุกให้คะแนนเต็ม 10นะ อร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวรัสเซียนะคะ แล้วก็ไม่อยากเสียเงินซื้อไอศครีมที่ไม่อร่อย ลองตัวนี้เลยค่ะ สัญลักษณ์ง่ายๆนะคะ ที่เป็นรูปวัว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบ